สวัสดีครับ ผมนายทุ่งราช เป็นคุณครูประจำวิชานี้ คือวิชา ประวัติกีฬาเปตอง และกติกาเปตองครับผม ประวัติกีฬาเปตองนะครับ มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ เปตองเป็นกีฬากลางแจ้งประเภทหนึ่ง ซึ่งมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ประวัติที่แน่นอนไม่มีการบันทึกไว้ มีแต่หลักฐานที่สืบต่อกันมาว่ากำเนิดขึ้นหลายครั้งจากประเทศกรีซเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้ว ก่อนที่คริสต์กาล โดยเก็บก้อนหินเป็นลูกกลมๆที่เป็นภูเขาทะเลเล่นกัน ต่อมากีฬาเปตองได้แพร่หลายเข้ามาในยุโรปเมื่ออาณาจักรโรมันครองอำนาจเข้ายึดดินแดนของชาวกรีกได้สำเร็จชาวโรมันจึงได้เล่นกีฬาประเภทนี้เพื่อทดสอบกำลังข้อมือกำลังกายผู้ชายเมื่ออาณาจักรโรมันยึดครองดินแดนชาวโกแลนด์เมื่อหรือประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันโรมันก็ได้นำเอาการเล่นลูกบูประเภทได้ไปเผยแพร่ของประเทศฝรั่งเศส เล่นลูกบูจึงพัฒนาโดยเปลี่ยนมาเป็นเนื้อแข็งรูปกลม ใช้ตะปูรอบๆเพิ่มน้ำหนักให้เหมาะสมกับมือนะครับ ผู้สร้างกีฬาเปตองนะครับ ในสมัยพระเจ้าโปเลียนมหาราชขึ้นครองอำนาจพระองค์ได้ทรงประกาศให้ลูกบลูนี้เป็นกีฬาประจำชาติฝรั่งเศส เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปฝึกเล่นลูกบลูนี้ เพื่อมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตลอดมาจนตั้งชื่อเกมกีฬาขึ้นอย่างเป็นทางการ เช่น บูเบรอตรอง บูลิโยเน่ บูเจอร์เดรอง และบูโปวังซาน เป็นต้น หรืออีกประเภทหนึ่งคือเปตองนะครับ วิธีการเล่นเปตองที่ถูกต้องครับ มีกติกาดังนี้ หนึ่ง เปตองเป็นกีฬาที่สุภาพยกเว้นพื้นคอนกรีตหรือพื้นไม้ พื้นดินสนามหญ้าโดยสูง คณะกรรมการตัดสินเป็นผู้กำหนดทุกการเล่นของสนาม กำหนดให้แข่งขันชนะเลิศระดับชาตินานาชาติ ขนาดสนามต้องมีความกว้าง สามจุดห้าศูนย์ เมตร และยาว สิบสาม เมตรอย่างน้อย แต่ขนาดมาตรฐานคือ สี่ เมตร ยาวถึง สิบห้า เมตร ซึ่งเกมมาตรฐานที่ต้องใช้ สิบสาม คะแนน ในรอบแรกและรอบต่อๆไปใช้เพียง หนึ่ง คะแนนก็ได้ สำหรับรอบชิงชนะเลิศนานาชาติใช้ สิบห้า คะแนนนะครับ สอง ผู้เล่นทุกคนต้องส่งลูกสู่สนามให้ครบ เสี่ยงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้ลูกเป้า ส่งลูกคนใดคนหนึ่ง ในทีมเป็นฝ่ายชนะเสี่ยงโยนลูกเป้า เมื่อโยนถึงลูกจุดเป็นต้นให้เขียนวงกลมทั้งสองยืนอยู่ยืนอยู่ได้เส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง สามจุดห้าศูนย์ เมตร วงกลมต้องห่างจากสิ่งกีดขวางต่างๆ และเส้นต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง เมตร สำหรับในสภาพทุกสนามไม่มีขอบเขตสนามให้เขียนวงกลมของสนามอื่นไม่เกิน สอง เมตรนะครับ